สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดทรัพย์สินลิซ่า BLACKPINK ติดหนึ่งในห้าศิลปินร่ำรวยมากที่สุด ก้าวตามฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จสำหรับศิลปินไอดอลสาวคนเก่งลิซ่า BLACKPINK ที่ตอนนี้ไม่ได้ดังเฉพาะในเอเชีย แต่ชื่อของลิซ่าไปไกลถึงระดับโลกแล้ว การันตีด้วยผลงานมากมายของเธอทั้งเพลงทั้งพรีเซนเตอร์ต่างๆ หยิบจับอะไรก็ปังเป็นพลุแตกล่าสุดมีรายงานว่าลิซ่า BLACKPINK ติดอันดับหนึ่งในห้าศิลปินที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศเกาหลี โดย voguethailand เปิดเผยว่าลิซ่าศิลปินสาวชาวไทยจากวง BLACKPINK ติดอันดับ ห้า ศิลปินที่มีทรัพย์สินมากที่สุด โดยเธอมีทรัพย์สินรวม สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ